ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ປ່ຽນບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ມາໃສ່ຢູ່ທົ່ງນາພີ່ນ້ອງ ທົ່ງນາຕີນບ້ານ ເຫັນເຂົາໃສ່ໄດ້ ເຮົາໄປໃສ່ຕາມຮ່ອງມັນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍເລີຍຊິປ່ຽນບັນຍາກາດມາໃສ່ຕາມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ໄປລຸຍກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ໃສ່ກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຍ່າງຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຈັກຫຼັງເບັດກະ ໂອ້ ຊິເບິດບໍ່ <laughs> ຂ້ອຍຊິເບິດບໍ່ຂ້ອຍ.
เอาละพี่น้อง เฮามาติดตามชมตอนยามเยื่องกันเลยพี่น้อง ไปลุยกันเลยพี่น้อง เอาละพี่น้อง เฮาใส่เบ็ดเดี่ยวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาก็สิพากันไปยามเลยพี่น้อง ไปลุ้นกันเลยว่าเฮาสิไล่หยังแน่พี่น้อง ไปลุ้นกันเลยพี่น้อง ไปลุยกันเลยพี่น้อง ยามหลังแรกพี่น้อง ใส่ได้ โอ้ หลังแรกบ่หลอนพี่น้อง ไป ลุยหลังใหม่ต่อ โอ้ หลังนี้ก็บ่หลอน นี่พี่น้อง ว่าไง ถืกอยู่เด้อพี่น้อง ถืกอยู่สมหน่อยแท้ๆ กบเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวมันน้อยๆ ไป ตัวน้อยก็เอาพี่น้อง ใส่ต่อ ลุยต่อพี่น้อง ยามไปเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ โอ้ย ถืกเขียดพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เขียด ถืกเขียดแล้ว ถืกเขียดน้อยๆ หนึ่งพี่น้อง อ้าย อิสลีดีดีละ โอ้ย ถืกเขียดน้อยพี่น้อง เขียดก็เก็บเลย ก็ใส่เดือน ถิ่มต้นคือเก่า ไปลุยต่อ ว้ายพี่น้อง ถืกแล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ถืกแล้ว ถืกแล้วพี่น้อง ถืกกบ กะใหญ่เติบพี่น้อง เป็นสัญญาณนะพี่น้อง นี่พี่น้อง ถืกอีกแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ถืกอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าโตบ่ใหญ่เนาะ นี่ ไอ้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง พี่น้อง เบ็ดเฮาก็ยามเบิดแต่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ค่อยถือปานใดคือเก่าพี่น้องซ้ำพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าไฟเฮาก็บาดติดบาดบ่ติดเนาะใส่ไฟโทรศัพท์ใต้หาเบ็ดก็ได้ แล้วพี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางแฟนเพจและ YouTube คือเก่าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ๊ายบายพี่น้องถ้าลุ้นกันยามเช้าคลิปต่อไปกันเลยกดติดตามไปเลยพี่น้องเลยบ๊ายบาย